อุ้ย โอ้หอมเดี๋ยววะ โอ้ได้ทีแล้วพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องบ้องไปสุขุสุขคนครับวันนี้ครับมาสิพาเฮ็ดเมนู นึ่งไก่พี่น้องเฮ็ดกับข้าวกันครับมาของว่าง เมนูมื้อนี้ครับบ่มีหยังหลายเอาแบบนี้นะพี่น้องเนาะเดี๋ยว ก่อนเสร็จกะจิบกาแฟหน่อย กาแฟมันมีห่อนะพี่น้องนะ ครูตั๋วครับครูตั๋ว Coffee Fresh เอา เครื่องปรุงของเรามื้อนี้ครับพี่น้อง บ่มีหยังหลาย ตะไคร้นะครับตะไคร้นี่หั่นแล้วเด้อใบมะกรูดครับ หอมกระเทียมหอมกระเทียมนะครับ แล้วกับ ผิวมะกรูดนี่ใส่จักหน่อยนะครับหอมเทียมก็สิตำใส่ครกนี่นะ ครับแล้วก็ใส่เครื่องปรุงเครื่องปรุงรสก็มีพริกไทยแล้วก็ซอสฝาเขียวนะครับ ผงนัวแล้วก็เกลือจักหน่อยพี่น้องเอ้า อันนี้เป็นไก่ บ้านนะพี่น้องนะนี่ไก่บ้านนะครับเฮาสีหนึ่งเป็นโตเลยไหมเนี่ยครับ ขั้นตอนแรกนะครับเฮาสิมาบั้งก่อนพี่น้อง บ่อ้างบั้งมันก่อนครับ เป็นยังคือบั้งมาที อยากให้มันเข้าเนื้อนะครับ เข้าเนื้อจักหน่อยนะพี่น้องนะ นะครับ เวลาเฮาหนึ่งไปนะครับ มันจังสี รถมาอย่างเนาะ มันจังสีนัวๆครับแล้วก็สุกง่าย เพราะว่าไก่บ้านนี่มันจะมีความหยาบด้วยพี่น้องนะ มันจะมีความหยาบความหนืดนะของเนื้อมันจักหน่อย พยายามสีกินกับสีง่ายจักหน่อยครับ โอ้ย เอาพี่น้องเอาพอสมเหมาะสมควรครับ บ่หลายเกินไปบ่หน่อยเกินไปนะพี่น้องนะ ข้างในนี่ก็มีถ้ามีเครื่องในก็เอาใส่แยกต่างหากนะพี่น้องนะ แยกต่างหากครับอันนี้ก็มีหัวกับขามันนะครับนี่ อ่ะ เสร็จแล้วเสร็จสิ้นพิธีการครับเฮาก็สิมาต่อไปครับ เฮาก็สิมาเฮ็ดเครื่องปรุง เริ่มต้นด้วยใบมะกรูดใบมะกรูด สิเอาแค่จักหน่อยนะพี่น้อง บ่หลายครับ ต่อไปกระเทียมนะพี่น้องนะ กระเทียม ครับใส่หลายก็สิหอมหลายนะครับเอาจักหน่อย ต่อไปผิวมะกรูดพี่น้อง ใส่จักนิดหนึ่งครับ เอา มี10 บาทเมื่อ เป็นหยังคือใส่ปกติ ให้มันดับคาวจักหน่อยพี่น้อง มันเป็นยานี่กันโควิดก็ได้นะครับ เอาพี่น้องประมาณนี้ครับ หน่วยหนึ่ง ตำใส่กัน ต่อไปก็จะเป็นตะไคร้แล้วพี่น้องนะตั้งนี้ครูตั๋วหั่นมาแล้วครับเพราะว่าตอนนั้นมันล้างก็เลยหั่นไปพร้อมๆกันเลยพี่น้อง ใส่แป้งน้อยครับอันเดือนนี้เขาก็ห้วยหนามันจะหน่อยเนาะ เอา ตำใส่กันครับก่อนตำก็ใส่เกลือจักหน่อยนะพี่น้องเด้อเกลือขอใส่ละพี่น้อง เกลือบ่มีเดี๋ยวไปเอาเกลือครับ ใส่เกลือจักกันหน่อยพี่น้อง เกลือจักกันหน่อยอย่าใส่หลายมันสิเข้มพี่น้องใส่พอตำให้มัน แหลกใส่กันซื่อๆนะครับ อ้าวนี่โคข้อสิมีส่วนผสมรวมๆกันกันยั่วเข้ากันพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศเศร้าๆเด้อพี่น้องนะประมาณสัก9 โมงครับไป เข้าไปครับ ข้าวเกา ส่วนผสมเฮา ยั่วลงใส่ไก่ จักกันหน่อยพี่น้อง ใส่ตะไคร้ที่เหลือนะครับ ตะไคร้ที่เหลือ ไคร้ที่เหลือพี่น้อง ปึ๊บอุ้ยเข้ากันพอดีเอานี่ครับ ต่อไปสิปรุงรสพี่น้อง ตามด้วยครับ รสดีพี่น้อง กะตวงเอาสักซ้อนตรงๆครับ ซ้อนตรงๆ พี่น้องนะผงนัว นะครับใส่จักหน่อยครับใส่จักหน่อย บ่ได้ พริกไทยเลยพี่น้องพริกไทย ยี่ห้อใดก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็นพริกไทยเม็ดก็ได้นะครับ ในที่นี้เราบ่มีก็ใส่ไปเลยพริกไทยบดนี่แหละ ซอสฝาเขียวพี่น้อง ใส่ยั่วๆจักหน่อย เอาต่อไปเฮาก็สิคนให้เข้ากันนะพี่น้องเด้อ ในตัวมันนะครับ แล้วก็สิรอบข้างรอบแอวจักกันหน่อยพี่น้อง เอาครับ ต่อไปเฮาก็ เหยียบตัวมันจักกันหน่อยครับ เอาน้ำซอสที่เราปรุงเมื่อกี้นะครับ สมุนไพร คันๆจักหน่อยนะพี่น้องนะ เอา โอเคแล้วพี่น้อง หมักถิ่มไว้จัก15นาทีพี่น้องเดี๋ยวเราไปเตรียมเตาก่อนครับ ครับเข้าสู่พิธีการหนึ่งพี่น้องนะครับข้างในก็สิมีน้ำเด้อพี่น้องนะใส่ซึ่งมาอย่างดีครับใส่ประมาณจักโปจุ่มพี่น้องอ่ะตรงนี้ครับ ใส่ตะไคร้ครับแล้วก็ใบมะกรูดจักกันหน่อยพี่น้อง ปึ๊บ เอามา ไปของเฮาครับไก่ เวลาหนึ่งนะพี่น้องเด้อให้หันข้าง โตมันลงจังซี่นะครับ นี่ครับ แบบนี้นะ มันย่อๆไว้ นี่ครับ ที่เหลือเครื่องในมันเท่ากับใส่เป็นเน็บๆข้างๆน้ำมันนี้ละ โอ้ยหอมแบบพี่น้อง น่าทานมากๆเลย ครับ เอา เครื่องปรุงเขากะ ลาดๆไปน้ำโตเลยครับ ง่ายๆนะพี่น้องง่ายๆ บ้านๆนะพี่น้องมานี่ ครัวแบบบ้านๆครับเอา ปิดฝาครับอันนี้ ครับ เอาครับ พร้อมแล้วเราก็ไปนึ่งกันเลยครับจวดพี่น้อง โอ้ ตกกระจายหมดพี่น้องเอา เปิดไฟให้สักปานกลางพี่น้องไฟปานกลาง ครับ พอแก๊สใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปก็รอจากมันสัก20นาทีพี่น้อง20 ถึง 30นาทีครับเราก็มาเบิ่งทยอยมาเบิ่งเอาเนาะขันหอมๆได้ละเบิ่งว่ามันเปื่อยแน่ให้ก็จัดเลยพี่น้องโอเคครับ หอมกลับมาทยอยเปิดเบิ่งนะครับ <coughs> ว่ามันได้ทีหรือยังนะครับพี่น้องอุ้ยกำลังนะครับตอนนี้ผ่านไปประมาณสัก10นาทีพี่น้องเอา ต่อไปกันหนึ่งต่อไปก่อนครับ มาเบิ่งรอบสองพี่น้อง รอบสองจะเปื่อยหรือยัง สังเกตจากสีเนื้อมันนะครับ ถ้าเนื้อมันเริ่มเปื่อยๆกะนั่น เอาเลยนะครับอ่ะหอมแล้วพี่น้องเดี๋ยวอีกสักยกเนาะพี่น้องเนาะสักกี่สักขาสัก10นาทีครับเห็นขามันยังบ่ทันได้นั่นอยู่เอา ปึ๊บ หนึ่งต่อครับ เอาพี่น้องน่าจะสุกแล้วนะครับมาเบิ่งกัน อุ้ย โอ้หอมเดี๋ยววะ โอ้ได้ทีแล้วพี่น้อง อุ้ย น่าจะเปื่อยพอดีพี่น้องไป เดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับพี่น้องมาเนี่ยเอา มาพี่น้องมา เมื่อนี้ครับเมนูเด็ด ตามคลิปที่เขาเห็นนะครับพี่น้อง อุ้ยหนึ่งไก่สมุนไพรพี่น้องอุ้ยตวงๆเลย มาพี่น้อง ขออนุญาตจัดจานจักกันหน่อยพี่น้อง